แกงแบบบ้านๆแบบง่ายๆวัตถุดิบน้อยเพิ่มความหอมและรสชาติที่เข้มข้นขึ้นค่ะเคล็ดลับตรงนี้เลยค่ะว่าทำไมเขาถึงหอมอร่อยได้ขนาดนั้นนะคะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำแกงส้มขาหมูใส่มะละกอค่ะวันนี้อุ๋ยจะมีเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงแบบบ้านๆแบบง่ายๆวัตถุดิบน้อยแต่ก็อร่อยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้ขาหมูค่ะหนึ่งกิโลส่วนขาหมูหนึ่งกิโลที่อุ๋ยชั่งนี้คือเราเลาะกระดูกออกก่อนนะเลาะกระดูกแล้วก็หั่นแล้วให้ชั่งให้ได้หนึ่งกิโลค่ะนี่เลยค่ะขาหมูนะแล้วให้เราหั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นลูกเต๋าเนาะให้เป็นขนาดที่เท่าๆกันค่ะ มะละกอค่ะหนึ่งลูกมะละกออุ๋ยบอกเลยนะว่าถ้าเราจะทำแกงส้มมะละกอให้อร่อยให้เราใช้มะละกอเหลืองแบบนี้ค่ะหลายๆคนบอกว่าถ้าใช้มะละกอเหลืองแล้วมันจะนิ่มมันเละหรือเปล่าวันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับค่ะทำยังไงให้มะละกอที่เหลืองนะ กลับมากรอบไม่นิ่มและไม่เละค่ะเวลาเรานำมาแกงนะคะ ส่วนเครื่องแกงง่ายมากเลยค่ะวัตถุดิบน้อยน้อยจริงๆค่ะทุกอย่างจำง่ายๆเลยค่ะ กะปิสามสิบกรัม พริกขี้หนูเราจะใช้พริกขี้หนูทั้งก้านนะคะนี่เลยค่ะเราจะใช้ทั้งก้านเลยนะพริกขี้หนูก้านมันจะทำให้พริกเครื่องแกงของเรามีความหอมค่ะนี่เลยนะใช้ทั้งก้านเลยค่ะพริกขี้หนูสามสิบกรัมเช่นกันค่ะ ขมิ้นค่ะขมิ้นสามสิบกรัม พริกแดงจินดาสามสิบกรัม สำหรับพริกสามารถปรับเพิ่มรสได้สำหรับใครไม่ทานเผ็ดและทานรสชาติไม่จัดจ้านนะ แล้วก็มีส้มแขก นี่เลยค่ะส้มแขกยี่สิบกรัมนะ อ่ามีแค่เฉพาะแค่ส้มแขกอย่างเดียวที่ใช้แค่ยี่สิบกรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะนี่ค่ะก่อนอื่นให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะขาหมูให้เราล้างทำความสะอาด แล้วให้เรานำมาต้มเลยค่ะ เราจะนำขาหมูมาต้ม ยี่สิบนาทีค่ะ เมนูนี้เราจะเน้นที่ขาหมูค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วให้เราต้มยี่สิบนาทีค่ะเรามาเตรียมส่วนของมะละกอค่ะปอกเปลือกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามะละกอของเราจะเป็นสีเหลืองเวลาแกงแล้วเขาก็จะมีความนิ่มนะ มันก็จะนุ่มอร่อยค่ะแต่วันนี้เราก็มีเทคนิคค่ะเราจะทำยังไงให้ มะละกอที่เหลืองแบบนี้นะเวลานำไปแกงแล้วไม่เละ เสร็จแล้วก็ให้เรานะหั่นเลย นี่ค่ะ ขูดเม็ดออกเลยค่ะ ให้ใช้ช้อนสั้นนะขูดเลยค่ะ จะเป็นมะละกอเหลืองที่ยังแข็งอยู่นะเวลาใช้ค่ะเราจะไม่ใช้มะละกอที่เหลืองสุกนิ่มนะเราจะใช้แบบเหลืองกรอบค่ะให้ขูดออกให้หมดเลยนะ ขูดไอตัวที่เป็นซางข้างในออกด้วยค่ะ ให้นำไปล้างเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เราล้างทำความสะอาดเลยค่ะแล้วให้เราเตรียมน้ำไว้หนึ่งกระมังค่ะแล้วใส่สารส้มลงไปเลยค่ะ ตัวสารส้มนะจะเป็นตัวทำให้มะละกอที่เหลืองนะที่ดูเหมือนจะนิ่มเละแบบนี้ค่ะให้กลับมาค่ะกรอบและแข็งค่ะ ให้เราค่ะเฉือนใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เราแช่ไว้ค่ะยี่สิบนาทีนะ เราก็จะแขวนแขวนเขาหน่อยเนาะสารส้มจะละลายค่ะ แล้วก็ให้แช่ไว้ยี่สิบนาทีค่ะ มาค่ะเรามาตำเครื่องแกงกันต่อค่ะ ขมิ้นค่ะ ใส่พริก ลงไปเลยค่ะแล้วให้เราตำเลยค่ะ หลายๆคนบอกว่าใส่แค่นี้จะอร่อยเหรอหวีบอกเลยค่ะให้ลองทำทานดูแล้วจะติดใจค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเครื่องน้อยมากแต่ทำไมถึงอร่อยแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ หลังจากเราตำพริกนะกับขมิ้นค่ะเสร็จแล้วให้เราใส่ กะปิลงไปเลยค่ะ พอดีหวีได้มีโอกาสไปทานค่ะแบบบ้านๆเลยนะเลยถามว่าเขาใส่อะไรบ้างคือเขาจะมีเสน่ห์อยู่อย่างคือเขาจะมีกลิ่นหอมของขมิ้นแล้วก็รสชาติก็จะไม่โดดนะคะกลิ่นธรรมชาติมากเลยค่ะเพื่อนๆลองทำทานดูกันนะคะ เราก็จะได้เป็นเครื่องแกงแบบนี้แล้วค่ะ เมื่อเราต้มครบยี่สิบนาทีค่ะให้เราปิดแก๊สนะ แล้วให้เราค่ะรินน้ำออกเลยค่ะให้เรารินน้ำออกเลยนะแล้วให้เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้เราเปิดแก๊สเลยนะแล้วให้เติมน้ำลงไปค่ะ เราจะใช้น้ำประมาณสองลิตรครึ่งค่ะ แล้วให้เราใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ส้มแขกค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกแกงค่ะ เมื่อเราแช่ครบค่ะ ยี่สิบ นาทีนะ ให้เราเอาสารส้มออก แล้วให้นำ มะละกอขึ้นจากน้ำค่ะ และให้นำไปล้างทำความสะอาดสองน้ำค่ะ ให้เราต้มขาหมูค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวรสชาติของส้มแขกเขาจะออกค่ะ เราค่อยมาปรุงเครื่อง แล้วเราค่อยมาทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เรานะใส่ มะละกอลงไปเลยค่ะ และเราให้เรากดค่ะ มะละกอให้จมเลยนะ ก็จะเติมน้ำอีกค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราต้มขาหมูเนาะน้ำก็งวดแห้งค่ะ เติมน้ำอีกสักเล็กน้อยค่ะ แล้วเราจะต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้มะละกอสุกค่ะ
หลังจากที่มะละกอค่ะนิ่มแล้วนะ เราก็ ปรุงรสชาติค่ะ มันขาดเค็มให้เราเติมเกลือ ผงชูรสค่ะ รสชาติก็จะออกอมเปรี้ยว เปรี้ยวไม่มากนะคะ อมเปรี้ยวแล้วก็รสชาติก็จะเข้มข้นแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากเราปิดแก๊สแล้วให้บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ หนึ่งลูก เพิ่มความหอมและรสชาติที่เข้มข้นขึ้นค่ะ เคล็ดลับตรงนี้เลยค่ะว่าทำไมเขาถึงหอมอร่อยได้ขนาดนั้นนะคะค่ะ เท่านี้เองค่ะ สำหรับแกงส้มขาหมูใส่มะละกอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ